สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้าสิบสี่ กันแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นเวลา หกโมงห้าสิบสี่ กันแล้ว ตอนนี้ ตอนเช้าอาจจะมี แต่อาจจะยังไม่มาเยอะ ก็เลยทำให้ห้องนี้ยังมืดอยู่ในช่วงตอนเช้าๆ ตอนนี้ยังไม่หก ตอนนี้ หกโมงห้าสิบห้า แล้วตอนนี้ นาฬิกาในโทรศัพท์ของเราบอกมา ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เขตที่เราอยู่ในเขตที่หนาวเย็น เนาะ ตอนนี้ยังไงปียังไงวันนี้ใกล้จะปี สองพันยี่สิบสาม แล้วล่ะ อีกประมาณแค่เดือนเดียวเท่านั้นแหละ เดือนเดียวกว่าๆก็จะถึงปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้ว มาดูคาดการณ์กันว่าปี ปีนี้อากาศจะเย็นยังไง อากาศปีนี้จะมีแนวโน้มเย็นน้อย เย็นมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ปีที่ ปีที่ผ่านมา ต่ำสุดประมาณ ยังไงยังอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาดังนั้นก็ ดังนั้นก็อากาศจะยังไม่เย็นมากเกินไป แต่ก็เย็นมากสำหรับกรุงเทพหรือต่างจังหวัดแล้ว เพราะว่า เพราะว่ามัน เพราะว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วสำหรับจังหวัดบางประเภท จังหวัดบางรายการ ตอนนี้เราผ่านไปแล้วหนึ่งนาที ในคลิปเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในไม่ได้หนาวเย็นเหมือนข้างนอก แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะหนาวเย็นภายในจริงไหมหรือเปล่า ตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดโมงแล้วล่ะตอนนี้ เกือบเจ็ดโมงแล้ว แล้ววันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสาม พ่อเขาจะกลับมาถึงกรุงเทพ ใช่แล้วเขาจะกลับมาถึงแน่นอน ไม่รู้ว่าจะรับประกันว่าช่วงไหนดี แน่นอนว่าอาจจะเป็นช่วงเที่ยงก็ได้ ช่วงบ่ายก็ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายดังนั้นก็ เดี๋ยวตอนเช้า อืม แต่ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวตอนสักสายๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะไปเอา ไปเอาโทรศัพท์หัวเว่ยจากท้ายกระบะหลังรถของเขาออกมาตอนสายๆหน่อยเนาะ วันนี้ก็เหลืออีกเวลาอีกหนึ่งวัน ตอนขนาดนั้นเหนียวลามากกว่าหนึ่งวันนิดหน่อย ตอนนี้เวลาเราผ่านแล้วประมาณสามนาที เกือบเจ็ดโมงแล้วเป็นไง ห้องยังมืดอยู่เนาะ เพราะมันเป็นห้องที่อยู่ซ้อนกันลึกไงก็เลยเป็นห้องที่มืด ถ้ามืด ถ้าเอาอะไรมาปิดตรงประตูนี่มืดกว่านี้นะ บอกเลย นะครับ บอกแล้วห้องห้องของเราจะยังคงดีต่อไป แบบเรื่อยๆ แล้วบ้านก็ค่อยๆ บ้านนี้ก็มีคุณภาพยังค่อนข้าง คุณภาพยังคง เพราะบ้านจะมีอายุประมาณหนึ่งร้อยปี ถ้าคุณภาพประมาณสามสิบปีก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ไม่ได้ดีมากแล้ว แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วแค่นั้นแหละ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ว่ากันไปสำหรับบ้านเนาะ เพราะบ้านบางบ้านมันก็ออกออกแบบคุณภาพมาไม่เหมือนกัน บางบ้านในคุณภาพดี บางบ้านนี่คุณภาพไม่ดี อยู่กับว่าการก่อสร้างของเขาจะเป็นยังไงแค่นั้นแหละ ตอนนี้ขอลุกลงมาเดินดูบ้างว่าตอนนี้มันเป็นยังไง เนาะ ตอนนี้ข้างบนแดดน่าจะเริ่มส่องแล้วล่ะ ระเบียงชั้นสี่น่าจะเริ่มส่องแล้วล่ะ เพราะว่าแดดมันส่องประมาณหกโมงห้าสิบ ดังนั้นมันก็ต้องส่องประมาณหกโมงห้าสิบ ตอนนี้มันก็ต้องส่องแล้ว เออ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัว ไป นะครับ บอกเลยว่าอากาศช่วงนี้ เย็นทั้งเย็นทั้งลม มาหมด ตอนนี้เราอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วไม่ใช่ปีนะ ถ้าไปเจอปฏิทิน สองพันยี่สิบห้า ก็คือเป็นปฏิทินที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นปฏิทินที่ทำอนาคตล่วงหน้าไว้นะ อันนั้นถ้าไปเจอก็คือ อย่าเอามาใช้เลยขาด เพราะตอนนี้ยังอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าจะแนะนำ ถ้าจะแนะนำให้เอาก็คือเอาปฏิทินของปี สองพันยี่สิบสาม มาใช้กันดีกว่า หรือเตรียมใช้เลยตั้งแต่ปีนี้เลย เอาตั้งแต่เอาปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม มาใช้ดีที่สุดเนาะ เพราะมันเป็น เพราะว่า เพราะ เพราะมันจะใกล้ เพราะเดือนพฤศจิกามันก็ใกล้เคียงกับปี สองพันยี่สิบสาม มากที่สุดใช่ไหม นั่นแหละ เดือนธันวานี้ก็จะเป็นเดือนที่ใกล้ที่สุดด้วย แล้วของข้าวของในออฟฟิศก็เยอะ ถ้าเปิดไฟแล้วมันก็จะสว่างขึ้น ช่วยให้ห้องเราสว่างขึ้นได้ เผื่อเวลา เผื่อเวลาห้องมืดอย่างเงี้ยจะได้เพิ่มความสว่าง ห้องจะได้สว่างขึ้น นี่คือตอนเจ็ดโมงแรกๆก็บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เนาะ เจ็ดโมงตอนแรกๆ บรรยากาศยังคงค่อนข้างดี บอกเลยว่าตอนนี้ เจ็ดโมงไปแล้วก็ ก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ แม้จะถึงปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังคงอัปเดตต่อไป เพราะว่ามันไม่ มันไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน เนาะ บรรยากาศภายในห้อง สองพันยี่สิบสอง ก็ค่อนข้างรกแล้วเนี่ย พื้น พื้นบางจุดก็ไม่ได้ทำ พื้นบางจุด หรือสิ่งของบางอันก็ไม่ได้ อาจจะลืมทำความสะอาด จนสุดท้ายก็กลายเป็นของสกปรก โต๊ะก็เริ่มสกปรกชัดเจน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่ง ว่าตอนนี้แดดมันส่องชัดเจนมากขึ้นหรือยัง ว่าแดดมันออกแรงหรือยัง เพราะตอนนี้ยังไงสโนว์ไม่น่าตกแล้ว สโนว์ไม่น่าตกแล้วเนาะ ตั้งแต่วันที่สิบหกมาเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มที่แล้ว ก็เป็นสัญญาเป็นอุณหภูมิก็จะมีแนวโน้มที่จะลดลง แม้ปีนี้จะเข้าช้ากว่าปีที่แล้ว แต่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ช่วงปกติกลางเดือนพอดีนะครับ ลองดูสถิติย้อนหลังดูนะครับ ลองดูลองย้อนดูสถิติย้อนหลังดูนะ ย้อนดู มันจะมีอะไรบ้าง ลองไปย้อนดูเอา มันจะมีสถิติย้อนหลังกับฤดูหนาวอยู่ เช่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างนี้ เริ่มเข้าฤดูหนาววันที่ วันที่อย่างเงี้ย วันที่สองพฤศจิกายนอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือวันที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ สองพันยี่สิบสอง เริ่มวันที่ สิบหก พฤศจิกาเนาะ ก็ถือว่าเริ่มช้ากว่าปกติ แต่ยังไงก็อยู่ แต่ยังไงถือว่าเร็วอยู่ แต่จริงๆแล้วคือเร็วเนาะ สิบหก พฤศจิกาก็คือ ปกติมันจะต้องเริ่มประมาณปลายเดือนพฤศจิกา ทุกปีแทบจะฤดูหนาวแทบจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ แบบไม่ได้ตรงกับกลางพฤศจิกาอีกต่อไปแล้ว มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนเลื่อนเลื่อน ไม่ได้มีแนวโน้มที่มันจะเลื่อน นะครับ บอกเลยนะครับ ตอนนี้อัปเดตประมาณ สิบสี่ นาทีเนาะ เปิดไฟฉายปุ๊บห้องก็เริ่มสว่างขึ้นเลยเนาะ ใช่ไหม เนาะ อุณหภูมิ เปิดพัดลมเย็นๆมาจะได้ ช่วยเราไม่ ร้อนเกินไป เพราะว่าในห้องนี้ถ้าเราไปเปิดพัดลมมันก็เหมือนร้อนๆปกตินั่นแหละ แต่จริงๆถ้าเราเปิดพัดลมมันก็จะเย็นชัดเจน บอกแล้วว่าเย็นชัดเจนจริงๆ อุณหภูมิก็หนาวพอใช้ได้นั่นแหละวันนี้ เย็น เย็นแรงแน่นอน เย็นแบบไฟแรงแบบหนาวแรง ลมก็เริ่มตอนนี้ ตอนนี้มีการคำนวณแล้วว่าร้อยละ ประมาณ ตอนนี้บ้านร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ ของทั่วประเทศไทย เริ่มเสียหายจากหลังคาที่เริ่มหลุดปลิว หลังคาเริ่มปลิวมากขึ้นเพราะว่าวัสดุ ได้รับแรงลมมากเกินไป ตอนนี้คือลมหนึ่งร้อยยี่สิบไงตอนนี้ ตอนนี้บ้านร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ หลังคาไม่มี หลังคาหาย หลังคาบางอันก็ บางอันหลังคาแข็งแรงแต่บางครั้งบางคาก็หลังคาอาจจะหายไปเป็นจุดๆ เนาะ แต่ยังไงเดือนธันวานี้ก็ยังคงมีสโนว์ตกลงมาจากแนวแทรกของอากาศได้อยู่เนาะ แม้ปีนี้จะเข้าเร็วแกก็เดือนธันวานี้ก็ยังคงมีสโนว์ตกได้ในบางพื้นที่ เนาะ เจ็ดโมงวันนี้มาวันนี้มาจะมาเร็วหน่อยเนาะ มาตั้งแต่หกโมงเท่าไหร่หกโมงห้าสิบห้าใช่ไหม วันนี้มาเร็วหน่อยเนาะ แต่ก็ยังดีที่มาเร็ว แต่ตอนเช้าอาจจะมืดหน่อยแต่ตอนบ่ายๆถ้าตอนบ่ายๆนี้ น้องมาเล่นออฟฟิศก็เดี๋ยวจะ อัปเดตที่ข้างบนเลย แต่กรณีต้องแบตต้องพอนะแบตต้องพอไม่งั้นนี่เสี่ยงที่จะดับ ดับคามือระหว่างอัปเดตเลยก็ได้ เตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าแบต แบตต้องให้มากกว่า สามสิบ เพราะว่าถ้าแบต ต่ำกว่า สามสิบ แล้วเราไปอัปเดตนะมีโอกาสที่มันจะเสี่ยงที่โทรศัพท์จะดับ คามือ มันไม่ได้ดับแบบทันหัน มันไม่ได้ดับแบบดับหายไปเลย มันจะขึ้นโลโก้รุ่นเครื่องแล้วก็ค่อยปิดตัวลงไป นั่นแหละ ดังนั้นต้องแบตให้มากกว่า สามสิบ เนาะ แต่ไงมันไม่ได้เหมือนเครื่องที่แบตมันเสื่อม ถ้าแบตมันเสื่อมเครื่องมันจะต้องดับไปเลยแบบจอดำเลย แต่อันนี้เครื่องเราเวลามันดับมันยังคงดับเป็นโลโก้รุ่นเครื่องอยู่ เช่นเราใช้ซัม ดังนั้นแบตต้องให้มากกว่า สามสิบ ในตอนเที่ยงด้วย ถ้าไม่ถ้ารู้ตัวแบตจะน้อยกว่า สามสิบ ก็ชาร์จไปก่อนเลย จะได้เอามาอัปเดตตอนเที่ยง ถ้าตอนเที่ยงนี้น้องมามาเล่นออฟฟิศเราขอไปอัปเดตข้างบน ชั้นสาม ห้องสามศูนย์สาม แต่ถ้ามันไม่มาเล่นออฟฟิศก็จะอัปเดตที่ ออฟฟิศนั่นแหละ ถ้าแต่ถ้าออฟฟิศล็อกก็คืออัปเดตได้สองที่ก็คือหนึ่ง ห้องสามศูนย์สอง และสองด้านล่างตรงนั้นที่เคยไปอัปเดตตอนเย็น ทุกเมื่อวานหรือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา นั่นแหละมีคลิป อยู่นั่นแหละตอนเย็น แต่ไงถ้ามันไม่ล็อกก็ดีแล้วล่ะ แต่ดีแล้วที่มันไม่ล็อก อันนี้คือประโยชน์เลย ควรจะปิดไฟได้แล้ว คลิปมันจะจบอยู่แล้ว เนาะ โอเค ขอบคุณครับ